เราจะลองตามไปนะทุกคน
แต่ว่าเราจะเดินย่องด้วยเสียงดัง
เราต้องค่อยๆเดินนะเราจะลองตามมันใช่ไหม ไปตาม ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย มันกำลังปรุงยาทุกคน
ป้อนยาให้ตัวเอง เอาไก่กินมันยังไม่ตาย
ไม่ตายทุกคน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับกลับมาพบผมอีกเช่นเคยนะตักนะครับก็วันนี้ผมกับน้องสองคนก็ได้กลับมายังบึงผีโพงอีกครั้งนะ
ใช่ครับผม
ก็จะกลับมาดูลูกผีโพงที่ รอบที่แล้วเนี่ยเราไปฟันโดนนะทุกคนแต่ว่า มันน่าจะยังไม่ตายทุกคนใช่
มันยังไม่ตายนะครับผม
มีหลายคอมเมนต์เลยบอกว่ามันตายนะแต่ว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามือมันอะยังกระดิกอยู่
ใช่
เราก็ไม่สังเกตนะทุกคนตอนถ่ายอยู่อะแต่พอเราลองมาย้อนดูคลิปอะ มันก็เป็นอย่างที่คนบอกนะมือมันกระดิกนะ
ใช่
แล้วก็ตอนผมจับดูตัวเขาอะ มันยังอุ่นๆผมก็เลยว่ามันน่าจะยังไม่ตายทุกคนมันอาจจะแค่แบบบาดเจ็บจนแบบ
อืม
มือขาขยับไม่ได้แค่นั้นเองนะ
ใช่แต่ ถ้าตายจริงๆนะครับผมมือเนี่ยจะต้องเย็นต้องซีดนะครับผมแต่ว่าอันนี้ยังอุ่นๆเลยนะครับพี่
ใช่ ใช่ ใช่ทุกคน ใช่ก็แต่ถึงมันจะบาดเจ็บแต่มันก็เกิดจากเราไว้แหละ
ใช่
เราเองก็เป็น
เราป้องกันตัวนะครับพี่มันกระโดดเข้ามากัดพี่ตั๊กนะ
ใช่ ใช่เบสเองก็ฟันตอนนั้นคือตั้งตัวไม่ถูกไม่รู้ทำตัวไม่ถูกไว้แหละ
ผมก็ ผมผลัก ตอนนั้นผมผลักออกใช่ไหมแต่มันไม่ออกนะครับเลยผมเอามีดฟันจน
ใช่ ใช่
มันกระโดดหนีไปเลยนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เองก็เป็นฝ่ายผิดอะที่ไปทำร้ายเขาก่อนเรามาถ่ายเขาเรามาไปทำร้ายเขาเราเองก็เป็นฝ่ายผิดเราก็ต้องขอโทษตรงนี้ไปด้วยทุกคน
ใช่ครับผม
ก็วันนี้เราก็เลยว่าจะถ่ายโทษทุกคนก็เลยว่า ซื้อไก่มาทุกคนเป็นไก่สดนะเอามาให้ ผีโพงนะเราไม่ได้เอามาล่อทุกคนเราเอามาให้เขานะเพื่อว่า ให้เขาเอาไปกินนะเพราะเขาอยู่ในบึงเนี่ยเขาหาพวกกบเขียดกินอย่างเดียวเราก็เลย
ให้เขากินเมนูอร่อยๆบ้างนะครับผม
เอาไก่มา ใช่ให้เขากินของอร่อยมั่งนะ ก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปกันดีกว่าครับ
ไปเลยครับ ไปทุกคนพร้อมยัง
ไป
ไปกันเลยครับผม
ไปกันทุกคน ก็วันนี้เอา
นี่เลยทุกคนตอนนี้ก็เราก็มาถึงหน้าบึงผีโพงแล้วนะครับผม
ใช่ ก็เอาไก่มาให้พี่พงษ์โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่
รู้สึกผิดจริงๆก็เลยว่าซื้อไก่มา
สงสารผมก็รู้สึกผิด
แต่จริงๆเราก็จะไม่ทำร้ายนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยกระโดดเข้ามาทำร้ายพี่ตังนะครับผมเลย
ใช่ มันเป็นเหตุสุดวิสัยเราตกเรากลัวจริงนะช่วงนั้นตกใจจริงๆนั่นแหละ
ใช่ เรากลัวจนแบบเราต้องเอามีดเนี่ยฟันนะครับผมเราป้องกันตัวนะ
ใช่
ป้องกันตัว
ครับพี่ๆเราไม่ได้ตั้งใจจะฟันนะครับผม
ขณะตอนนั้นผมถือไม้ผมยังไม่คิดจะตีนะผมขู่เฉยๆนะทุกคนแค่ขู่คือมันโดดใส่เลยไง
แต่นี่มันกระโดดใส่พี่ตั๊กพยายามหักออกแล้วนะครับผมหักออกแล้วแต่
ใช่ ใช่
กัดมือตาเขียว
มันไม่ออกนะ ผมเลยเอามีดฟันเข้าไปเลยนะครับผม
ใช่ ไม่ตั้งใจจริงทุกคนแล้วก็ สำหรับใครที่ดูแล้วไม่พอใจแล้วผมต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะ
ครับผม
แต่มันยังไม่ตายผมว่ามันยังไม่ตายแน่นอน
ยังไม่ตายนะครับผม
ใช่ วันนี้ก็เลยว่าจะมาพิสูจน์ด้วยแหละมาให้ทุกคนดูว่ามันยังไม่ตายจริงๆนะทุกคน
อืม
แต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
อืม
นี่ก็เป็นบึงที่มันใช้หากินนะทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนเนี่ยไปดูจุดเหตุที่มันนอนตายนะครับผม
ใช่ครับ
มันคือลูกผีโพงนอน หมดสตินะไม่ได้นอนตายนะครับผม เหมือนสลบนะพี่ตั๊ก
อืม
เพราะมือเนี่ยยังกระดุกกระดิกอยู่นะเห็นพี่ๆคอมเมนต์มา
ใช่ตอนแรกเราไม่รู้เราตกใจเหมือนกันนะตอนแรกอะคือตอนที่รู้ว่ามัน ตอนที่เราเห็นมันนิ่งๆคือเรานึกว่ามันตายนะตกใจเหมือนกันตอนนั้นอะ แต่พอเรามาดูคนคอมเมนต์นะเขาบอกว่านะมือมันยังกระดิกอยู่เลยเราก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะยังไม่ตายว่ะเบส
ใช่
คือมันอาจจะแค่เจ็บหนักจริงๆอะ
ใช่ อืม
เจ็บหนักจริงจนแบบขยับตัวอะไรไม่ได้เลยอะ
แต่ว่าผมฟันเนี่ยฟันไม่เข้านะ
ใช่ตัวมันทุกคนสังเกตนะทุกคนมันจะไม่มีรอยแบบเข้าเลยไม่มีรอยลุ่งรอยเลือดนะมันเป็นรอยช้ำนะ
รอย มีแต่รอยช้ำ
เพราะมันเป็นเหมือนเป็นมีดหมอเลยทุกคนแต่ว่าผมว่าปกติถ้าเป็นมีดธรรมดา ฟันไม่เข้าแน่นอนเบส
ใช่
ตอนนี้เบสเอามาเป็นมีดหมอผมไม่รู้ด้วยเพราะเป็นมีดหมอ เป็นของขอมานานละขออันนี้ ขอจานเขามานานละ
เดี๋ยวเราเข้าไปหาดูไม่แน่เราอาจจะเจอทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับผม
ใช่ทุกคนเราจะลองเข้าไปดูนะ
นะเรามาครั้งนี้เราจะไม่ทำร้ายเขานะครับ
อืม
ผมเนี่ยจะตั้งใจเอาไก่มาให้เขานะ
ใช่ทุกคน ซาบนช่างมา น่าไปแล้ว
มันจำเป็น
อ๋อ
เอาเราพี่นาว
เดี๋ยวรอพี่รอจินดากันนะครับ
ระหว่างรอก็เติมพลังหน่อย แล้วพี่นะ
ได้ปะ ระวังนะ พอ ดูนะเผื่อมันอยู่แถวนี้นะ
อืม
ไม่รู้ว่าพ่อมันจะโมโหเราหรือเปล่านะน่าจะโมโหเลยผมว่า
นะต้องบอกพี่ๆเลยนะครับที่นี่เนี่ยยุงเยอะมาก
เยอะจริง
มานั่งแป๊บเดียวก็ยุงกัดหลายตัวเลยนะ
ใช่ทุกคน
ดีนะผมใส่เสื้อแขนยาวมาไม่งั้นนี้เต็มตัว
เต็มตัวผมแล้วเนี่ย
ระวังหน้านะพี่
หนามเยอะทุกคน ก็จะพาไปดูจุดที่มันนี่นะ ที่มันเคยนอนบาดเจ็บอยู่ทุกคนนะ
เฮ้ยพี่ตั๊ก
อะไร
ยังไงเด้
อ้าวหินอะไรนะ
มาขุดอะไรที่เนี่ย
หินอะไรวะน่ะ
หินอะไรไม่รู้นะ ไม่มีรอยขุดอะไรด้วยพี่ตา
หินอะไรวะเนี่ย
แล้วพี่พงจะฝังพวกสัตว์
เหมือน เหมือน
อะไรแบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
เป็นรอยที่ นี่เป็นรอยเก่าที่กูขุดไว้นั่นน่ะ
ของสัตว์เลี้ยงเหมือนกันเลยนะ
แล้วนี่หลุมอะไรไม่รู้นะทุกคน
แล้วหลุมนี้หลุมอะไรเนี่ย
ให้มาขุดเล่นอะไรตรงนี้
พี่พงษ์ขุดไว้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันมีรอยทุ่งรอยเท้าไว้ทุกคน
หรือว่าจะฝังแบบพวกสัตว์เลี้ยง เพราะว่าถ้าจะฝังคนจริงๆนะทุกคนหลุมแค่เนี้ย
ไม่มีทางทุกคนไม่มีทางทุกคน
ฝังไม่ได้นะครับผม
หลุมพายไม่มีทางแน่นอนก็
นี่ตรงนี้เลยนะทุกคนที่เราเจอ
เนี่ยตรงนี้ใช่ที่มันนอน
ลูกพี่พงนอนหมดสตินะครับผม
ไม่เจอมันเลยวะมันหรือว่ามันไม่อยู่ป่ะผมป่ะ
ใช่ พ่อเขามาเอาแล้วใช่
ใช่มาอุ้มไปเลยทุกคนเข้ามาในป่าเลยนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอ เปล่านะครับผม
ใช่
อันนี้เรายังไม่แน่ใจนะ
ก็วันนี้เราถึง ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าแล้วทุกคนมืดเริ่มจะเย็นๆนะแต่วันนี้เรากะว่านั่นแหละรอจนกว่าจะเจออะ
ใช่
ผมว่าถ้าไม่เจอก็น่ารอจนมืดๆนั่นแหละ
สงสัยเราต้องเอาไก่แบบเอาไก่มาวางไว้ตรงไหนสักที่อ่ะ
ใช่เราจะเอาไก่มาวางล่อไว้นะ
ถ้าเราไม่วางคงไม่ออกมาแล้วมั้ง
ใช่ทุกคน เราก็จะวางแล้วเราจะลานั่งเฝ้านะก็รอจนกว่ามันจะออกมาแหละเพราะวันนี้เราตั้งใจมาจริงๆนะพี่
ใช่ ใช่ครับผม
ตั้งใจมาว่าจะมาขอโทษด้วยแหละ เราก็ไม่ตั้งใจพ่อมันน่าจะแค้นเราหน้าดูเหมือนกันนะดูทรงแล้ว
ถ้าเราเจอนี่คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยดีๆกับเขา
ไป ใช่เราจะลองเข้าไปเราเอาไก่ไปวางให้ป่ะ
เราจะพยายามคุยดีๆนะครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาไก่ไปวางเลยนะ
ไปไว้จุดเดิมอ่ะ
จุดเดิมไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องไว้จุดเดิมไม่แน่
มันจะได้กิน
อาจจะออกมาก็ได้
มันน่าจะได้กินแล้วออกมาแหละเพราะเราต้องจะเอามาให้เขาไง น่าจะออกมานะไม่รู้ว่าจะออกมาตอน เย็นหรือตอนมืดนะ ต้องรอลุ้นกันอีกทีทุกคน
ได้เดี๋ยวเรา ที่วางจานกัน ไม่รู้นะว่าผีโพงน่ากินของดิบหรือของสุกนะแต่ว่าเราเอาของดิบมาเลยนะทุกคน
ใช่ พอเห็นรอบที่ทำมามันก็กินนะแล้วมันเอาไปหมดเลยอะ ตรงนี้ก็เลยเอาของดิบมาเหมือนเดิมนะ ถ้ามันกินของสุกเราอาจจะให้มันเอาวันหลังเอาจะได้ของสุกมาให้มันกินนะ
ระวังระวังลื่นนะ
เบ็ดถ้ามันยังอยู่วันหลังเราเอาของสุกมาให้มันกินดูป่ะ
ใช่ลองเอามาดูนะ
ใช่เพราะมันกินแต่พวก ของดิบๆเนี่ยพายุพยาธิมันอะไรนะ
ผีโพงมันก็เหมือนแบบคนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่ามันเล่นวิชาอาคมแบบจน ห้ามตัวเองไม่อยู่หรือเปล่า
ของเข้าตัวของเข้าตัวแบบนี้ป่ะ
ของเข้าตัวเลยเป็น
ใช่
ผีโพงนะ
เพราะไม่งั้นนะถ้าของแต่มันนะแต่ว่าไอ้ผีโพงตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้เป็นผีดีเปล่าวะพี่ ผีตัวพ่อเนี่ยเพราะไม่งั้นถ้ามันเป็นผีดีมันจะ ส่งต่อวิชาคมให้ลูกมันละเบีย ก็ดูดิเราฟันอ่ะมันไม่เข้าเลยนะ
ตัวพวกเนี้ยมันเล่นคุณสาย
เราฟันล่างมัน
บอลไล่ปลอก
เราฟันไม่เข้าเลยนะ ก็ตรงไหนเบียดเราจะวาง
ไม่ได้วางไว้ตรงนี้
ผมว่าเราวางที่เดิมนะทุกคน ไม่อาจจะ
ไม่ต้องเปิดถุงหรอก วางไว้ดีๆอะ
ตรงไหนที่เดิมปะ ตรงนี้เลยปะ
นี่นะ
ตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นไก่นะ
วางไก่ไว้นี่เลย นี่เลยนะทุกคนไก่สดๆเลยเราจะไม่เปิดถุงนะเดี๋ยวแมงวันมาตอม
ใช่แต่ว่าแค่นี้มันน่าจะได้กินแหละเพราะมันเป็นของสดมันได้กินแน่นอนอยู่แล้ว
ของสดนะของคาวอะไรเงี้ย
ไปเดี๋ยวเราไป
ไปหาที่นั่ง
หาที่นั่งน่าจะต้องนั่งยาวหรือตรงน่าจะต้องนั่งนานเลยทุกคน
ซุ่มดูดีกว่า ใช่ถ้าเราเจอนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะตามเข้าไปเลยนะครับผม
ใช่ทุกคนเราจะลองพยายามถ้ามันไม่ทำร้ายเราก่อนนะ ทำร้ายเราก็ อาจจะไม่ตามเข้าไปทุกคนเพราะตัวพ่อมันดุเหมือนกันนะ เรายิ่งเราไปทำร้ายลูกมันเงี้ยผมว่า
จริงเลยตกใจเลย
มันจะทำร้ายเราเปล่าไม่รู้
น้ำเยอะมาก
น้ำเน่า ก็นี่นะทุกคนตรงไหนเบ็ด เราจะลองหน่อยดิ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้พอเราเห็นเราแบบ
ใช่แต่เราจะแอบแอบนี่นะ
เห็นชัดเลย ตรงนี้ก็มีใบไม้บังเราอยู่นะ นู่นเราก็วางไก่ไว้ตรงนี้นะทุกคน
ไหนใช่ ทุกคนมา คือจะมานี่มันนะเอาไก่มามันจริงเราไม่ได้มาแบบมาล่อมันนะ คือเอาไก่มาเหมือนเอาง่ายคือเหมือนมาขอโทษนั่นแหละ
เราไม่เจอตัว
เราไม่เจอตัว
เราก็ต้องเอาไก่มาวางไว้เพื่อที่จะให้
ใช่
ผีโพงเนี้ยออกมานะครับผม
มาโอเคเดี๋ยวเรามา
โอเคทุกคน
นั่งรอกันเลยทุกคน
เดี๋ยวเรา มานั่งรอกันเลยครับผม
ลองดู
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้นั่ง ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผม
นานมากเลย ยุงเยอะมากเลยทุกคน
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม
ใช่
ยุงนี้ต้องบอกพี่เลยนะครับผมยุงเยอะมากเลยนะ
ใช่ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหนนะ
ใช่ครับผม
เราซุ่มดูพักหนึ่ง เบ็ด มันต้องซุ่มแล้วเบ็ดว่าหมาแล้วเบ็ด
วันนี้ผมเจอ
ทุกคน ผมเจอแล้วทุกคนใครไม่รู้นะ
ตัวนี้มันกระป๋องนะเนี่ย
ชอบผีโพงแต่ก็ไม่รู้
พิฆาตเบ็ดไม่แล้วลูกมันนะ ทุกคนพ่อมันนะทุกคนดู พ่อมันลงมาแล้วนะ เฮ้ย มาหากินเหรอแล้วลูกมันนะ
เฮ้ยเสียงดังนะอย่าเสียงดัง นะทุกคนวันนี้เราเจอเจ้าผีโพงนะครับผม
ใช่ปกติมันกลางวันจะไม่ค่อยออกมานะ
เจอ
แต่มันออกมา ลูกมันอยู่ไหนวะ
มันไปติดไก่หรือเปล่าไม่รู้
ลูกไม่ได้มาหรือว่าลูกมันเจ็บหนักอยู่ เป็นไม่ได้ทุกคนมันอาจจะออกมาหา อาหารคนเดียวนะผมว่าลูกมันน่าจะไม่มาด้วย ไม่รู้มันเจอไก่ที่เราวางไว้เปล่านะ
ทุกคนเราวางไก่ไว้ตรงนี้นะ
น่าจะได้กินแล้ว
พี่ตั๊กเหมือนจะมาเอาไก่เราเลย
ไก่เราอยู่ตรงนั้นทุกคน เฮ้ย มันไม่เห็นเรานะ
ไปส่งเสียงนะ เดี๋ยวมันรู้ว่าเรามาแอบซุ่มดูนะพี่ตั๊ก มันจะหากินอะไรสักอย่างนะ
ทำอะไรอะ
มันจะหากินอะไรไม่รู้นะ
กบเขียดก็ไม่มีแล้วเนี่ยประเด็นเนี่ย ฝนมันไม่ตกนะทุกคนถ้ามีกบฝนตกอาจจะจับกบเขียดกินได้อยู่นะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อมัน กำลังโมโหเราอยู่หรือเปล่านะที่ไปทำลูกมันนะ
ตรงนี้แหละอาจจะใช่พ่อนะ
ใช่ตรงนี้แหละ น่าจะนะทุกคน
มันดูตัวพ่อ
น่าจะให้พ่อ
เพราะใช่
ตัวผอมดำมากเลย
ใช่พอมันดูทุกคนดูลักษณะ เฮ้ย มันเจอไก่แล้วทุกคนมันเจอไก่แล้ว
อ๋อกัดแล้ว
เฮ้ย มันเอาไก่ไปแล้วเว้ย
มันก็จะเดินเข้าไปในป่าแล้ว
แค่นี้ใช่เหรอ
คือเดินกลับไปแล้ว
เฮ้ย มันยืนกลับแล้วนะ
เราตามดีไหม
เอาไงตามไปล่ะ เราจะลองตามไปนะทุกคน
แต่ว่าเราจะเดินย่องเราเสียงดัง
เราต้องค่อยๆเดินนะเราจะลองตามมันใช่ไหม
ไปทางนี้ละ
ผมแปลกใจมากที่ลูกมันไม่มาด้วยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นลูกแทนนะ แต่ว่าลูกมันน่าจะยังเจ็บอยู่นะทุกคน เราจะลองตามไปดูนะ ว่ามันจะไปไหนกันแน่ทุกคน อยากรู้นะแล้วมันพักอยู่ที่ไหนนะ อ้อมลง
เราอ้อมไป
เจอ เราจะตามไปนะทุกคน ได้ใช่ไหม เราจะลองตามไปดูนะ มันจะเอาไก่เราไปไหนวะ
ดูดิ เออเขาเอาไก่เราไปไหนไม่รู้นะทุกคนตอนนี้
เราไม่รู้ ใช่ ไม่รู้ว่าเราไก่เราไปไหนทุกคนอยู่ก็ พอได้ไก่แล้วก็ไปเลยอะ เหมือนรอบที่แล้วอะไรนะ
เดือ
ไป
ทุกคนไปแล้วนะ เขาไก่ไปไหนไม่รู้นะ พี่ตั๊กรู้ว่าเขาจะเอาไปให้ลูกเขากันแน่
เป็นไปได้นะ
เออไม่แน่เขาเนี่ยอาจจะเอาไปให้ลูกเขาก็ได้นะ
ใช่ทุกคนไปมาไปนู่น
ไปแบบนี้ก็ดีเลยอะ
ไปนู่นครับนู่นละตามไปตามไป
พี่ FC ได้รู้ว่าลูกเขายังไม่ตายนะครับ
ใช่เราจะ ที่เรามาวันนี้เรามา จริงๆเราก็จะมาถ่ายเป็นลูกนะ เราก็จะมาหาลูกพี่พงษ์แต่ว่าดันเจอพ่อมันเลยทุกคน ไม่เจอลูกมันไม่รู้ลูกเป็นไงบ้างแต่ว่า โอกาสเป็นไปได้สูงนะที่ว่า มันจะเอาไก่เนี่ยไปให้ลูกมันนะ
ลูกเขา
พอผมคาดการณ์ว่าลูกน่าจะยังแบบ
ยังไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแต่ว่าอาจจะออกหากินไม่ไหวเงี้ย
อืม
พ่อมันก็เลยออกมาแทนชิบะ เสียงดังไปแล้ว เบาๆ ประสาทเดือดเลยนะ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ ไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้พี่ตั๊ก
ไปไหนวะ
เดินไปแล้วเขาเดินเข้ามาฟักตรงนี้นะ
ไปไหนแล้วเบ๊
ตรงนี้ครับ เราลองมาอ้อมดูตรงนี้กันดีกว่า
ไปไหนแล้ว ไปไหนละ เฮ้ย จินดาจินดา มาดูดิ จินดา เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย มันกำลังปรุงยาทุกคน
เขา
เบ๊
ประคบยาอยู่แล้ว
มันกำลังปรุงยาอยู่เลย ใช่วะนะ เฮ้ยมันให้ลูกนะวะ
ก่อนจะ
ทุกคน
เอาไก่กิน
ลูกยังไม่ตาย
ไม่ตายทุกคน เฮ้ย
ยังไม่ตายนะ
ใช่มันยังไม่ตาย
ของดีพี่ ทุกคนเห็นแล้วนะ
ชัดเจนนะทุกคน
ลูกยังไม่ตายนะครับ
ลูกพี่พงษ์ยังไม่ตายนะทุกคนอาจจะแค่แบบ
เอาไก่มาให้ลูกนะครับ
ใช่
โอ้โหดูดิน่าสงสารมากเลย รอบนี้เราจะไม่ทำร้ายพวกเขาแล้วนะ
ใช่เรามาดีทุกคน
หรือว่าเขาไม่มีบ้านอยู่หรอแต่
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้มีบ้านอยู่หรือไม่มีอยู่นะ แต่เรามาดีนะแต่ว่า ก็ โล่งอกนะที่มันยังไม่ตายนะ
นะพี่เห็นแล้วนะครับผมนะลูกยังไม่ตายนะครับผม
ใช่แต่ว่าอาจจะแค่แบบบาดเจ็บ
บาดเจ็บ
จนลุกไม่ไหวเงี้ยเดินไม่ไหวเงี้ย พ่อพี่พงษ์เลยต้องออกหาอาหารมันกินนะ มันกินใหญ่ทุกคนดูดิ
แต่ว่าสูงขนาดน้อยปะ ทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วนะว่า พ่อปีพงกับลูกปีพงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผม
ใช
อันนี้คือที่อยู่ของมันนะ
่
แสดงว่าเขาไม่มีบ้านอยู่
ไม่รู้ว่าใช่บ้านมันหรือเปล่านะ
แต่ว่าที่พักชั่วคราวนะ
เอาไงเบ็ด
โอ้กินไก่น่าสงสารมาก
ใช่กินใหญ่เลย
เอางี้ที่พี่ตั๊กแล้วว่าเราไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า
ใช่ตอนแรกว่าเราว่าจะเข้าไปคุยนะแต่ว่า
แต่เราไม่เอาดีกว่านะเพราะว่าลูกเขาเนี่ยยังบาดเจ็บอยู่
เราไม่ยุ่งเลยทุกคน ใช่ลูกก็ยังบาดเจ็บเราจะปล่อยให้เขาแบบ กินอาหารไหมนะ
ใช่
เราจะไม่ยุ่งกับเขานะ แค่นี้เราก็
ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย
รู้สึกผิดแย่ละ
เราจะกลับไปดีกว่าเราจะไปยุ่งกับเขาแล้วนะ
ใช่ไป ตอนแรกเราว่าจะเข้าไปคุยนะแต่ว่าเปลี่ยนใจทุกคนเห็นสภาพแล้วเราไม่อยากเข้าไปคุยนะ แล้วเราไม่รู้ว่าพ่อพี่พงษ์เนี่ยตอนนี้กำลังดุร้ายอยู่หรือเปล่านะ อาจจะโมโหอยู่เว้ยที่ว่าลูกเขาเนี่ย บาดเจ็บนะ
แต่เขาบาดเจ็บนะ เขาก็ไม่ได้เอาไก่มาให้เขามากิน
เราก็มาตรงนี้นะ
ไม่ได้มาลอกนะ
แต่เราไม่เจอ
ใช่แต่เรามาเนี่ยแต่ว่าเรา ดันเลยเข้าไปทางนู้นนะทุกคน
เราไม่คิดจะมาดูตรงนี้เลย
ใช่เราไม่ได้มาทางขวานะไอ้ทางใช่ทางขวาเราดันเดินไปทางซ้ายไงข้างบนนู้นนะทุกคน
เราก็ไม่ได้กลัวนะแต่ก็ให้เขากินเลย
ก้นดู
ไปแต่เรา
ว่าเดี๋ยวเราก็จะมากัน
เอาไม่เจ็บ
จะกลับดีกว่าทุกคนเพราะเรามาถ่ายทุกคนดูนะว่า
ต้องขอ ท้อง
ลูกผีโพงเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะทุกคนยังไม่ตายนะครับอาจจะแค่บาดเจ็บหนักซึ่งเกิดจากความผิดของพวกเราทั้ง
เรื่อง แต่ว่าตั๊กน่าสงสารมากเลย
ใช่เกิดจากความผิดเราทั้งสามคนนะ แต่ต้องสารจัดเลยเบียด
น่าสงสารมากเลย เราต้องพยายามคุยกับเขาดีๆอ่ะ
ใช่ต้องมารอบหน้าเรา
ถ้าเลือกเกิดได้เขาก็ไม่อยากจะเกิดมาเป็นผีโพงหรอก
ใช่ครับทุกคน
มันเป็นเวรเป็นกรรมนะ
แล้วเราก็ดันไปแต่เรารู้สึกผิดจริงว่าเราไปทำร้ายโดนเขานะ
แต่ว่าเราก็ป้องกันตัว
แต่เราไม่ได้ตั้งใจนะ
แต่เราป้องกันเราไม่ตั้งใจจริงนะทุกคนคือแบบ ถ้ามันโหดร้ายหรือว่าอะไรเราต้องขอโทษตรงนี้เราไม่ตั้งใจจริงๆนะแต่เราป้องกันตัวนะแต่ว่าเราก็เป็นฝ่ายยังไงเราก็ยังผิดอยู่ดีอะ
ใช่ ใช่ครับผมเราผิดนะครับผมที่เราไปทำร้ายเขา
เราก็เลยไถ่โทษ ที่เอาไก่มาให้นะ
นะก็โอเคพี่สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยุงเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคุณ1 ไลค์ 1 แชร์
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็กระจ่างนะทุกคน ลูกผีโพงยังไม่ตายเหมือนที่ทุกคนเข้าใจนะทุกคนก็บางคนก็เข้าใจถูกนะว่ามันยังไม่ตายทุกคนเพราะมีคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์เหมือนกันที่คอมเมนต์ว่ามือมันยังกระดิกหรือว่า มันยังอาจจะยังหายใจอยู่เงี้ยก็คนที่เข้าใจงั้นก็ ถูกต้องนะทุกคน เพราะมันน่าจะเจ็บหนักจริงๆอ่ะพอเมื่อกี้เรามาดูเงี้ย เรามาดูอ่ะคือแบบมันลุกแทบจะไม่ไหวนะเหมือนพ่อมันต้องคอยหาอาหารให้มันนะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมก็จะไม่รบกวนมันละ จะปล่อยมันกินอาหารไปเราก็จะกลับกันละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับ ก็โอเคสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ